ออกจะกลัวกลัวสักหน่อยก็คนกลัวผีอยากให้เธอมาเป็นเพื่อนหน่อย อยากให้ดูแลฉันหน่อยก็เลยต้องอ้างผีอยากจะเจอเธอสักหน่อย เวเวเว เวเวเว
ผีหลอกผีหลอก ช่วยด้วยผีผีจับขา เฮ้ยบายใจหายหมด
ผีกลัว
เฮ้ย
กลัวผีกลัวกลัวกลัวผีกลัวผีกลัว
มอบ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 
แอบตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันเห็น
กลัว
เฮ้ย
โอ้ยกำนัน
ไม่รู้อะไรอ่ะหมู่บ้านนี้ผีดุจริงๆดุไม่ดุเมื่อวานเจอนะแค่มองหน้าละผีลุมกระทืบเลยอ่ะ เออแล้วเอ็งสองคนอ่ะมีอะไรกันผีบ้างไหม
มีมีมี
นี่นี่นี่
ไหนอ่ะ
พระพระ พระ
โอ้โหนี่มีมีปัญญาไหมเหรอ ของปลอม
ของจริง
ของจริงก็ต้องมีบิณฑบาตได้ดิ ขอกำนันบ้างดิ
เฮ้ย
ไม่ให้หรอก
ไม่ให้หรอก
หน่อยหนึ่ง
ไม่เอา
นั่นนี่
ฉันไม่เอาของแกก็ได้ฉันก็มี
อะไรอ่ะ
ยัน อ่า
โอ้ย
ยัน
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 กันผีได้
ยันผีได้
อย่าว่าแต่กันผีแล้วกันคนก็ได้ยันฉันน่ะ
โอ้ โอ้กัน
ไอ้คน
อ๋อ
กันคนได้ด้วย
ของขังของขัง
ของขังของขัง
กำนันขอหน่อยดิ
น่ทีนี้ เจ้าใช่ไหม
เออเขาแบ่งมา
เขาบอกของขลังคาถานี่นะถ้าได้ได้คาถาลอดล่องเนี่ยจะขลังมากเลยแล้วแล้วยันนี่นะถ้าจะให้ขลังนะต้องรับแบบนี้ เออมันถึงจะขลัง
เป็นเคล็ดเป็นเคล็ด
แล้วมันจะถึงเหรอ
ไม่เอาเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาเอา เอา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 
อุ้ย
อย่าลืมนะ รับแบบไหนรับแบบไหน
เอา เอายันใช่ไหม
เออยัน
ยันยัน
เอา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 นางลง
ยังไงยังไง
รับรอดอย่างนี้
ยังไง
เออ
พอไหมอย่างนี้พอไหม
แม่ อุตส่าห์จะไม่ให้ใครแล้วเนี่ย
พอไหมกำนัน
ยันใช่ไหม
อ่า
เออยัน
เอ้ย
อ่าอ่า ยังไงยังไงอีก
อ้าว ว่าไอ้บ้า
อะไร
กำนัน
แต่ฉันมีจะหนีมางี้เหรอ
อุ้ย
กลัวกลัวผีอ่ะผี
กลัวเหมือนกันเลยเนี่ย
กลัวผี
เออเออ แล้วไม่รู้อะไรหมู่บ้านเนี่ยขยันตายกันจริง
เฮ้ย
โอ้ย
นี่มันมะพร้าวหรือระเบิด ขยันจังเลยไอ้ไอ้ไอ้ทิศมี
เออ
หัวหัวค่ำแล้วรีบกลับบ้านเถอะมึงอะฮะแล้วผีก็หลอกหรอก มาเก็บมะพร้าวไป ทิศมี
ที่มี
มันขึ้นมะพร้าว
โอ้ย
โอ้รับจ้างขึ้นมะพร้าว
เออ
กลัวใคร
ไอเนี่ยไม่กลัวผีหรอก อะไรอ่ะ
ข้างหลัง
งะงะงะ
อ้าว ก็มะพร้าวร่วงไอ้ที่มีเขาเก็บมะพร้าวเนี่ย
เฮ้ยข้างหลังนะเฮ้ย
โอ้ย
ข้างหลังนะ
กลัวไม่เข้าเรื่อง
ดูดู
เออ เฮ้ยทำไมกันเนี่ย เอ้ย เอ้ย มาท้าทำไมอ่ะ
การผี
กันผี
สายผีหรือเหมือนผี นี่เขาเรียกว่าโจ๊ก
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย มันนึกว่าผีหลอก โอ้ยใครเอามุ้งมาตากไว้ โอ้ นี่บ้านกำนันนี่ อ้าวทำไมเงียบเงี้ย เออ สงสัยจะไม่อยู่เงียบ มุ้งใครก็ไม่รู้ละเอาคืนเจ้าของไว้ก่อน กำนัน กำนัน เอ๊ะกำนันไปไหนเนี่ย ผีหลอก
โอ้
มุ้งลอย
ไอ้บ้าเอ้ย กำนัน
ฮะ
กำนันโอ้เอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้ผี
คนไม่ใช่ผี
เอ้ยผีขาว
โอ้ยจะบ้าหรือไงเรา
เออ
ผีหลอก
ไอ้ไอ้
เอา เอามุ้งออกแล้ว
นี่แล้วให้ไปตามหมอคงหมอเคิงอะไรนะเขามายังเนี่ยบ้านเราผีชุมมากเลยยิ่งกว่ายุงอีก
ผี ผีเนี่ยนะ
เออทางดีเราย้ายบ้านดีกว่าไหม
จะไปย้ายทำไมอ่ะก็เรียกหมอคงมาปราบมันสิหมอคง หมอคง
มาไหม เฮ้ยน้องน้อง หันหน้ากล้อง ไปไหนเราอ่ะ
กลับบ้านแล้วพี่ หวีละยี่สิบบาทครับ
ทำอะไร
ให้ช้างกิน เดี๋ยวจะจะไปซื้อไฟติดหางช้าง
แล้วช้างใครเนี่ย
ช้างผมนะครับกลับสุรินทร์แล้วครับ
นี่ของใครเนี่ย
ยี่สิบบาทของผมครับ
อ้าวไม่ให้ช้างตัวเองกินล่ะมาขายทำไม เออจะบ้าแล้วไงช้างตัวเองก็เลี้ยงมันไปดิ มาขายให้คนอื่นเขาเลี้ยง
ถ้าถ้าแบบนั้นก็มีสิ่งใหม่มานำเสนอครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ไอ้ที่เฮ้ยน่ะอะไร ไม่ได้ตกใจหรอกมันคืออะไร
ไอ้เออขอดูหน่อยดิ เฮ้ย อาจารย์คง
ฮะ
อาจารย์คงชอบเล่นว่าน คนนี้แหละอาจารย์คง
แม่งอ
อาจารย์คง
อีหลีบ่ดิ
อันนี้แค่ร้อยเก้าบาทเองครับ จะกลับสุรินทร์ครับ
เมื่อกี้สามห้านี่ร้อยเก้าเก้าร้อยเก้าเก้า อ๋อโอ้ยนี่มาขายของอยู่แล้วเนี่ย
หยอกล้อเล่น
หาย
เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวดู
อาจารย์คงแน่ จะทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อาจารย์
เฮ้ย
อาจารย์
เฮ้ย
อาจารย์คง
อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์คง
เฮ้ยอาจารย์อาจารย์หายตัวได้
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์เอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยเอ้ยเชือก เอ้ยอาจารย์เชือก
ไฟไฟ
อาจารย์
อาจารย์จริงด้วย
เรียกอาจารย์มาทำไมนะ ฮะ
โอ้ยอาจารย์มาก็ดีแล้ว ช่วยสะเดาะเคราะห์ให้พวกเราด้วยอาจารย์ผมคนละ
ครับครับ ผมนี่ถูกหลอกคนแรกเลยอาจารย์ครับ
เอ้ยทีละคนนะทีละคนนะ
ผม
ไอ้กำนันด้วยไง
อย่าแย่งกันมานี่ไอ้หนูสองตัวนี่มานี่ก่อนลูกอ่ะ
อาจารย์ครับลูกบ้านก่อนดีกว่ามั้ง
เอ้ยสัพพทุกข์สัพพโรคสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเนียดจังไรปัดไปเด้อไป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 
ฟังก่อน
อาจารย์
ไอ้กำนันหน่อยดิ
กำนันน่ะเป็นโอ้โห
เอ๊ะผู้ยงผู้ใหญ่เนี่ย
ลูกบ้านน่ะให้ก่อนได้ไหม
เอานะ
เออให้กำนันก่อนให้กำนันก่อน
ผมเนี่ย พอหลับตาว่าเห็นผีตลอดเลย
อ่าอ่าตอนนี้จะ
พอลืมตาก็เห็นผี
อ้าวนี่จะหมดทุกข์หมดโศกแล้ว เอามามาต่อเลยต่อเลยลูก
อ่าคงคงจะไม่ต่อแล้วล่ะ
ไหนบอกว่ามีพงมีผีเนี่ยฮะอ่ะอยู่ข้างหลังอาจารย์นะวะ
พวกเรามาเร็ว
ถ้าใครอยากปลอดภัยอ่ะ อยู่ข้างหลังอาจารย์ ไอ้บ้า ใครบอกให้อยู่ข้างหลังเอานี่ลงเหลือไปสองอันเนี่ย เอาลง
เอ้า
นั่งดี สัพพทิทิเทปะสิสัตตปะ
เฮ้ย
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับอาจารย์หม่ำใช้กระแสจิตเรียกน้องนักเรียนขึ้นมาได้
อาจารย์เด็กเด็กมากวน
ไม่ได้กวน
ทำไมอ่ะ
นี่ใช้กระแสจิตเรียก
อ้าว
โอ้แต่คุณเท่งไม่รู้ครับดันไปขัด
เอาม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 า
ให้มาเถอะ
อ้าวเมื่อกี้เรียกมาได้ครับทีนี้เรียกใหม่เลยไม่ยอมขึ้นมาเลยเดือดร้อนคุณโหน่งต้องไปตามโธ่ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอน้องขึ้นมาแล้วอาจารย์หม่ำจะจัดการกับน้องอย่างไร
อาจารย์ สีจะตกใส่ไหมเนี่ย
นอนลง ยังยังยัง
แม่มาถึงก็มีทีเด็ดเลย งานนี้สนุกแน่ครับต้องดูกันต่อ
เดี๋ยวให้กระทืบขานิดนึงแล้วค่อยชัก เนี่ยเขาเลยไม่เชื่ออาจารย์เลย นอนลง เดี๋ยวจะหาว่าวิชาของอาจารย์น่ะจะไม่ขลัง เอ้ยไม่น่าเลยเนาะ โอ้ย
พี่เชษเอ้ยพี่เชษ
เนี่ย
เอ้ย
สัพพติติปติ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมึงปัญญาอ่อนวะเฮ้ย
จะชื่ออะไร
เชิญครับ
อยู่มอะไร
ห้าครับ
ห้าทับอะไร
ทับสองครับ
คุณครูชื่ออะไร
สุรัตน์ครับ
มานั่งคุยข้างในปะ
เอามาปราบผี
มาถามอะไรประวัติเขาล่ะ
ให้ปราบผี
นี่มันคนจะปราบได้ไงล่ะ
อ๋อเรียกว่าไงอ่ะ
เรียกมาถามอย่างนั้นแหละ
เอออะไรเนี่ย
ไม่ต้องละ ที่นี่ผีดุหรือไง
ผีดุอาจารย์
ใช้พลังจิตให้เขากลับไปดิ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก ไปกลับไปน้องเอ้ยเอาไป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 อันนี้ผีมาไปแอบซะ
อาจารย์ผีมาแล้วเนี่ย
ไม่ต้องกลัว
อาจารย์ทำไงเนี่ย
หมาหอน
อ้าวนางรำกินหมาซะแล้ว
ผี ผีมา ผี ผี
ไหนผี
โอ้ยจะมาทำไมเรา ก็เนี่ยผี
ผีบ้า
ผีบ้าแล้วคน
ผีระวังผีหลอก
พูดจังเลยผีผีผีเคยเห็นผีหรือเปล่า
ไม่เคยเห็นหรอกเนี่ยกำนันเขาบอกมา
ไม่เคยเห็นแล้วกลัวทำไม
ว่าพออาจารย์มาผีไม่มีทั้งตัวเลยอ่ะ
หมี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 เดี๋ยวจะพาไปดู
ไหนอ่ะ
อยากดูหรือเปล่า
อยากดู
รอเดี๋ยว
พาไปดูผี ผีที่ไหนมันจะมาให้ดู
เออ
ผี ผี ผีงานวัด
เข้าใจหลอกก็แล้วโถเอาหน้ากงหน้ากากมาแปะไว้
เออ
เออ
ใครจะไปกลัว
ไม่ต้องมาหลอกเขาหรอกอันนี้ไม่กลัวหรอกจ้า
ไม่กลัวเหรอ
เออ
อย่างนี้นะพี่
ยังไงล่ะ
ใส่หน้ากากงานวัดมาเราก็จะไปกลัวทำไมล่ะ
ผีอดนอน
เฮ้ย
ผีมา
อยู่ข้างในเอาไว้
อ้าว เรียกมาแล้วไม่ทำไมเหรอเนี่ย
ให้อยู่เป็นกลุ่มกันเอาไว้
คิดเหรอว่าจะหนีรอด
เจ้ามีวิชาเดียวแหละถึงมากล้าลองของกับข้า
ข้าไม่มีวิชาอะไรดีหรอกแต่ข้ามีสมุนเยอะ เฮ้ยลูกน้องออกมาเลย
โอ้โห สมุนของผีแม่ส้มนี่เฮี้ยนจริงๆครับเล่นเอาสามช่าแตกกระเจิงน้องๆหัวเราะชอบอกชอบใจ สะใจที่ Gang 3 Cha โดนผีหลอกแต่ว่ายตัวเองโดนเข้าบ้างครับดูภาพซ้ำอีกทีครับ อย่างนี้ครับแหมผวาทั้งอัฒจันทร์เลย